สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เพจ สไตล์กำเมืองทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้ครับเราจะมาสูบป่ากันครับเนาะ สูบสระครับ นี่ ยังแอมเลิกวะบ่
เจ้าต้องการ
มีป่าวะ มาเอาครับแล้ว นี่ครับ ปอบมันก็ได้ป่าไปแล้วครับ นี่ ซึ่งสระของเขาแกนนี่ จะมีความลึกอยู่สองระดับนะครับผม นะครับ ที่ตื้นๆบวกกับแห้งไปแล้วครับ ส่วน ส่วนตังเพ่จะลึกกว่า จะใกล้จะแห้งเหมือนกันนะครับนี่นะ ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนะครับเนาะหลังสงกรานต์ครับวันนี้กับเสาร์แปดเมษาละ ปุ่นเปิดกัน เอารถไถ มาไถนากันฝุ่นฟุ้ฝุ่นฟุ้มมาแล้วเนาะ นี่ ตั้งปูนก็ เป็นสวนทุเรียนโซนสามของเขาครับ ตอนนี้ผมกำลังเปิดน้ำใส่สุ่งมุ่งๆมาอยู่ดอก นะ หน้าแรกนี่คัดน้ำไปได้แล้วครับ นี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของทุ่งนาหน้าแล้งครับ เปิดกันเริ่มเอารถไถใหญ่รถไถส้มมา อันไถกันแล้วครับผม นี่ อันนี้ปอบกระสูบน้ำขึ้นบนไหมครับ น้ำเวิ้นไปด้วย น้ำเวิ้นเต็มปามทอดินแล้วครับเนี่ย พูดนี่แม่บอกใครลกทอดินกันครับมันนะ นี่ครับ มันนี่เป็นปาล์มทอดินแล้วร่อนนะครับ อืม น้ำเป็นสิ่งสำคัญครับการเกษตรมากๆเลยนะครับ ถ้ามีน้ำนี่ทำการเกษตรตึ้งได้เลยครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นสระแหมแกนของเขา ก็จะมีก่อไผ่หวานนะครับเนาะ ไม่ไผ่หวาน แล้วก็ ปลาเป้าครับนิ่มเป้าน้ำหอม เต้ากล้วยอะไรอย่างต่างๆนะครับเนาะ ให้เดินมาพอเพศครับ นี่ โอ้นี่มันถั่วดินอีแม่เป็นลกมา ลกมาแล้วมาตำไว้ที่คะน้านี่ครับผมเดี๋ยวผมซูมมาดูนะครับ นี่ หลังจากที่เขาลกหรือว่าถอนออกจากดินมาแล้วนะครับ เขาก็ต้องเอามาเด็ดแถมเพื่อที่จะเอาแค่เมล็ดถั่วนะครับเนาะ นี่ ต้นถั่วนี่เขาก็จะเอาขว้าง บางคนเปิดก็ไปให้งัวกินครับ แต่ผมนี่บ่อยครั้งผมจะเอาไปแหวด เอาไปใส่ไว้รอบโคนต้นไม้นะครับเนาะ ให้มันย่อยสลายเป็นอินทรีย์วัตถุเป็นปุ๋ยให้ครับต้นไม้ของเขาต่อไปครับ นี่ครับผม ทุ่งนา ตรงนาหน้าแล้งครับ นี่ครับ นี่บรรยากาศครับผม นี่ครับน้ำก็เริ่มแห้งไปจัดหนักแล้วครับ นี่นะ